สวัสดีครับ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กเฉลียวฉลาด ชาติเจริญ ในคลิปนี้เฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อคัดเลือกนักเรียน เข้ารับการอบรม ค่ายหนึ่งสอวน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามข้อที่ ยี่สิบหก จากรูป A B C เป็นรูปสามเหลี่ยมแนบในวงกลม โดยมีมุม เอ บี ซี สี่สิบสาม องศา เอ ซี บี หกสิบเจ็ด องศา ดี อี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ดี อี ตัด เอ บี ที่จุด F เอ ดี แบ่งครึ่งมุม A คำถามเนี่ยขนาดของมุม เอ เอฟ อี เท่ากับกี่องศา มุม เอ บี ซี สี่สิบสาม องศา มุม เอ ซี บี หกสิบเจ็ด รวมกันเป็น หนึ่งร้อยสิบ มุมภายในรูปสามเหลี่ยม หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นมุม บี เอ ซี ก็ เจ็ดสิบ องศา มุม บี เอ ซี เจ็ดสิบ องศา เส้นนี้แบ่งครึ่งมุมก็คนละ สามสิบห้า องศา บนคอร์ด บี ดี มุมที่เส้นรอบวงต้องมีขนาดเท่ากัน งั้นมุมนี้ก็ สามสิบห้า องศา ดี อี เส้นผ่านศูนย์กลางรองรับมุมฉากที่จุด C มุมนี้ สามสิบห้า มุมนี้ก็ ห้าสิบห้า แต่มุมนี้มุม บี เอ มุม บี ซี เอ หกสิบเจ็ด ก็เหลือมุมนี้ สิบสอง องศา บนคอร์ดนะ เอ อี หรือว่าส่วนโค้ง เอ อี รองรับมุมที่เส้นรอบวงเท่ากัน อันนี้ สิบสอง องศา อันนี้ก็ สิบสอง ด้วย มุมภายนอกเท่ากับผลบวกของมุมภายในด้านตรงข้ามของรูปสามเหลี่ยม สามสิบห้า สิบสอง มันมุมที่โจทย์ถามก็คือ สี่สิบเจ็ด องศา พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ